สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เน้นว่ามิถุนายนนะคะ เพราะว่าแม่หมอได้ข้ามเดือนพฤษภาคมมาแล้วนะ ก็โอเค มาดูกันเลยว่าภาพรวมเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่แรก ใบแรก Empress นะคะ ไพ่ราชินี ไพ่ The Star ไพ่ Hierophant นะคะ อุ้ยได้ไพ่ใหญ่ดังนั้นเลย มาดูใบสุดท้ายสิ วู้ Tower ยังไง ไพ่เดือนนี้นะ ได้ Major Arcana ถึง สี่ ใบเลยทีเดียว โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นหรือมีความเป็นจริงนี่ก็จะสูงมากนะคะ แต่ก็ถือว่าไปในทางที่ดี เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรที่ต้องระวังนะคะ ถือว่าภาพรวมเดือนนี้ก็เอ่ออะไรที่คุณหวังไว้คิดไว้นะ มันก็มีโอกาสสำเร็จ แล้วก็ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณ หรือว่าคุณอาจจะต้องมีสติ มีแบบต้องทำอะไรแบบให้เป็นอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบอะ อย่าไปทำอะไรนอกลู่นอกทางมาก มันมีโอกาสสูงที่คุณแบบเลือกทางเดินผิดหรือทำอะไรแบบเริ่มต้นผิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไพ่พระอาจจะขึ้นมาเตือนว่าแบบเฮ้ยมันต้องอยู่ในกรอบนะ ต้องอยู่แบบตามแบบที่เขาทำกันมา อย่าไปนอกลู่นอกทาง เพราะมีโอกาสที่แบบมันจะพังสูงมากนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็จะมีคนคอยช่วย support อาจจะแบบว่าเป็นคุณแม่หรือญาติที่เป็นผู้หญิง หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ก็ได้นะคะ แต่ก็ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนเนาะ Tower ว่าบางอย่างที่ถ้ามันจะพังในเดือนนี้ก็ขอให้มันพังไปเถอะ ถือว่าคุณเริ่มต้นนับหนึ่งมาแบบผิดๆ เหมือนติดกระดุมผิดเม็ดอะ มันก็เลยแบบรันผิดไปหมด พอถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องพัง อะไรที่ไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าให้มันพังไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีแล้วมีคนคอยช่วยคอย support คอยสนับสนุนคุณ ไม่ให้คุณโดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะคะ ภาพรวมก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปทำบุญ เดือนนี้ทำบุญได้ก็ดีนะ โอเค มาดูเรื่องการงานกัน ว่างานเป็นยังไงนะคะ เก้าไม้เท้า โอ้ เก้าดาบ สองเหรียญ ไพ่ Tower จริงๆ เจ็ดถ้วยนะคะ งานเดือนนี้แบบ เหนื่อยมาก บางคนอาจจะตกงานแบบกระทันหันไม่รู้ตัว ดังไพ่ Tower ว่า ก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะ อะไรที่มันไม่ใช่ ก็ช่างมัน ปล่อยมันไป บางทีงานที่คุณทำอยู่มันอาจจะไม่ใช่ที่ของคุณก็ได้ ไม่ใช่แนวคุณก็ได้ ถ้ามันจะต้องตกงานกระทันหัน หรือออกจากงานกระทันหันก็ ถือว่าเป็นการไปเริ่มต้นใหม่ ดีกว่า ดีกว่าอยู่ที่เดิมๆ แต่ไม่โต หรือทำอะไรที่แบบไม่ชอบใจไม่ได้ดั่งใจ หรือทำงานแบบหนักมากเกินควร สมัครมาทำอันนี้แต่ได้ทำทุกอย่างเลยทั้งบริษัทอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่นะคะ เนาะ ก็เรื่องงานก็ถือว่าก็ดูมีปัญหาที่แบบเยอะหนักมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต้องมีสติต้องเข้มแข็งมากๆ ถ้าคุณแบบจะต้องแบบเหมือนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต้องออกจากงานหรือต้องจะต้องตกงาน คุณก็ต้องแบบเลิกเครียดกังวลก่อน แล้วก็ลุยเต็มที่ พยายามเต็มที่ในการแก้ไขปัญหา ถามว่ามีโอกาสที่คุณจะแก้ไขได้ไหม มันอาจจะยากนะ แต่มันก็ยังมีอะไรแบบเยอะแยะ มีทางเลือกอะไรเยอะแยะให้คุณแบบได้ลองได้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่เจออยู่นะ เดือนนี้ก็ถือว่าแบบเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันย์มากๆในเรื่องการงานนะคะ ก็อย่าเพิ่งเครียดไปเนาะ ต่อให้เครียดก็เลิกเครียดแล้วเอาความเครียดนั้นน่ะ เอาเวลาที่เครียดมาแก้ปัญหาดีกว่านะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็เดือนนี้ก็เหนื่อยหน่อย ธุรกิจหรือทำฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศก็ถือว่าเหนื่อย มีเรื่องเครียดแบบสภาพคล่องแบบแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีตัวเลือกต่างๆที่คุณแบบยังพอไปได้อะ บางทีคนราศีกันย์คุณเป็นคนธาตุดินน่ะ คุณก็เลยอาจจะเป็นคนที่ยึดติดว่าแบบเหมือนเป็นคนที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงอะ แต่จุดนี้มันจะต้องเปลี่ยนแล้วอะ มันมีตัวเลือกมากมายมารอคุณอยู่หรือคุณเห็นมาสักพักแล้วแหละ แต่คุณไม่เลือกเอง เพราะคุณมั่นคงกับสิ่งที่คุณทำอยู่ว่าแบบมันต้องอย่างนี้ ฉันจะไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไปไหนทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่ามัน มันไม่ได้แล้วแหละ คุณต้องแบบว่าไปดูอะไรทางอื่น แนวแนวอื่นบ้าง เพราะดูว่ามันดูจากไพ่แล้วคุณแบบเริ่มรู้ว่ามันมีแบบนั้นแบบนี้เข้ามา มีคนแนะนำ มีคนพูดหรือได้ยินมา แต่คุณก็ยังไม่เปลี่ยนไม่ทำอะ บางทีจุดนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนที่ดีก็ได้ เพื่อที่จะไป เจออะไรที่ดีกว่า หรือแบบ อาจจะเป็นทางเพิ่มขึ้นมาเสริมขึ้นมา ให้มันประคับประคองสิ่งที่ทำอยู่ให้ไปต่อได้นะคะ ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะ ในเรื่องการงาน ต่อมามาดูเรื่องงานใหม่กัน มาดูกันว่า ถ้าตกงานกระทันหันหรือตกงานอยู่แล้ว หรืออยากได้งานใหม่เนี่ยมีโอกาสจะได้ไหมในเดือนนี้นะคะ หกถ้วย หกเหรียญ เก้าเหรียญ โอ้ สิบถ้วย ได้งานใหม่แน่นอนจ้า มีคน มาแนะนำหรือคนที่เอ็นดู หรือคนที่รู้จักกันเพื่อนเก่า คนเก่าๆในชีวิต มาแนะนำงานใหม่ให้นะคะ ถือว่าได้นะ แต่ดวงต้องไปทำบุญ หนุนตัวเองมากเลยนะ ต้องไปเสริมบุญให้ตัวเองเสริมพลังให้ตัวเองนิดนึงนะ ดวงจะได้ดีขึ้น เหมือนอะไรดีๆก็จะได้เข้ามาไวขึ้นนะคะ ก็บอกเลยว่ามีโอกาสได้งานใหม่ที่ดี แล้วก็ดูเงินเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ดูแบบ สบายใจกว่า เพราะเหมือนแบบเจออะไรที่ใช่มากกว่าเดิมอะนะคะ มีโอกาสได้แน่นอน มาดูเรื่องการเงินดีกว่า ว่าการเงินจะเป็นยังไงนะคะ เด็กถือไม้เท้า อ่า Wheel of Fortune นะคะ หกไม้เท้า เออ หกดาบนะคะ และ Devil เรื่องเงินก็ถือว่า พอ มีจังหวะลืมตาอ้าปากได้บ้างอยู่ หรือมีโอกาส อันนี้แล้วแต่พื้นดวงของคนนะ บางคนก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มาเลยทีเดียว ใหญ่มาก อยู่ที่พื้นดวง แต่บางคนก็ได้แบบพอเสมอตัว แต่ก็มีจังหวะที่จะได้เงิน อะไรเข้ามาจากแบบ การงานเอ่ย การลงทุน เอ่อ มรดกทรัพย์สิน ที่ดินขายบ้านขายอะไรได้อย่างเงี้ย มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะคะ แต่มันก็ยังแบบ เอ่อ ถามว่าจะเคลียร์หนี้สินได้ไหมก็ยังไม่ได้ มันยังดูแบบ ต่อให้ได้มันก็ยังจะต้อง ถูกใช้ไป มันยังดูเป็นเงินหมุน มันแค่ประคับประคองคุณไปได้อะ แต่แบบหนี้สินมันไม่ได้หมดอะ ก็ต้องระวังการสร้างหนี้เพิ่มด้วยนะ หรือก็ ต้องบริหารจัดการเงินให้ดี เพราะว่าแบบ มันยังดูแบบมีภาระค่าใช้จ่ายหรือหนี้สินอะไรที่แบบพะรุงพะรังอยู่เนาะ ก็ยังไม่แบบ ยังไม่ใช่จังหวะแบบลืมตาอ้าปากอะไรในเดือนเนี้ยนะคะ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ อย่างน้อยก็ยังมีเงินเข้ามานะคะ แค่บริหารดีๆ หนี้ไหนจัดการได้ บริหารได้ไปหาวิธีลดต้นลดดอกเอา เนาะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อมาเรื่องโชคลาภมาดูกัน ยังไงสิมีไหมโชค เจ็ดไม้เท้านะคะ สองถ้วย หนึ่งไม้เท้า อุ๊ย The Moon ถามว่าโชคลาภ มีไหม ก็มีอยู่นะ จะได้โชคจาก คู่ครอง แฟนเพศตรงข้าม มีโอกาสได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้ได้เยอะมาก อาจจะได้แบบพอสนุกสนาน พอกรุบกริบ กินขนมเบาๆ อะไรเงี้ย เพราะว่า ไพ่มันก็ยังขึ้น The Moon อยู่นะ แบบอารมณ์แบบ ทำไมไม่ได้ ได้ไม่เยอะ หรือแบบ โอ๊ย ฉันได้เลขเด็ดมา แต่ก็แบบ จัดไม่เยอะ ไปลงผิดตัว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แนวๆนั้นนะ แต่ก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภอะไรมาอยู่นะ ต่อมามาดูสุขภาพและอุบัติเหตุกัน สิบเหรียญ อัศวินดาบ หนึ่งดาบ และแปดไม้เท้านะคะ ถือว่า เอ่อ สุขภาพ สุขภาพค่อนข้างดีนะ ถ้าใครป่วยหรือไม่สบายอยู่ก็ อาจจะต้อง เออ มันก็ต้องใช้เวลารักษาอยู่ทีเดียว แต่มันมีโอกาสที่จะหายขาดหรือดีขึ้นนะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะแบบว่า บางทีแบบ ถ้าได้ยาอีกตัวหนึ่งมันจะดีกว่านี้ ในแนวเนี้ย คือแบบว่าแทนที่หมอจะจ่ายยาตัวนี้ให้มันแบบหายไวๆ แต่ก็ให้ยามาอีกแบบนึงให้แบบ มันหายช้า จะเป็นแนวนี้นะเรื่องสุขภาพ แล้วก็อุบัติเหตุก็ ถือว่า ให้ระวังดีกว่า ให้ระวังเรื่องการใจร้อนในการขับรถขับลานะ ต้องใจเย็นๆ อย่าไปซิ่งมาก แล้วก็ไม่ต้องหัวร้อนเวลาขับรถหรือไปไหนนะคะ ก็ใจเย็นๆนะ ใครมันจะแซง มันจะปาด มันจะขับรถ แบบอะไรยังไงก็ตามก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเตือนไว้ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงหรอก เป็นแค่การเตือนมากกว่านะคะ ต่อมามาดูเรื่องความรักกัน คนมีคู่ความรักจะเป็นยังไงนะคะ ห้าถ้วยนะคะ แปดเหรียญ ราชาไม้เท้า และ The Lover นะคะ เดือนนี้ ถือว่าก็ อาจจะมีช่วงเว้นวรรคระยะห่างมีแบบ จังหวะแบบทะเลาะกัน ไม่คุยกันต่างคนต่างไม่คุยงอน ก็จะมีเรื่องราวแน่นอนนะหันกันคนละข้างทีเดียวแต่เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันไม่ต้องกลัวนะคะ แต่ก็ระมัดระวังแบบการขุดเรื่องราวเก่าๆ ขึ้นมาทะเลาะกันนะหรือความแบบ เป็นตัวเองมากเกินไปแบบเราง่ายไม่แคร์ไม่ง้อ ไม่คุยอยากไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยไม่ง้ออะไรเงี้ยแล้วให้ระวังนะระวังแบบจากจุดตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะแต่ยังไงก็ เอ่อก็ไม่ไม่ได้มีจากไพ่ก็ไม่ได้มีแววจะเลิกลากันเนาะ เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันแต่ก็ ไพ่ก็เตือนเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนี่แหละค่ะ แค่นั้นนะ แล้วก็มาดูกันคนโสดว่าคนโสดจะมีคู่ไหม Judgment นะคะ อัศวินถ้วย Hangman และก็สามเหรียญนะคะ ถามว่ามีโอกาสเจอไหมมีมีเข้ามา แต่ดูแบบว่า มีคนแนะนำ ให้ได้รู้จักกันหรือแบบว่ามีคน เข้ามาจีบเราแบบ มาเตาะมาอ่อยใดๆก็ตามนะคะ แต่ดูความสัมพันธ์มันจะดูแบบ มามาหายหายขาดขาดดูแบบ เอ่อต้องใช้เวลานานอะกว่าจะได้แบบสานสัมพันธ์กันจริงๆเหมือนเขามาแล้วเขาก็หายไป มันดูไม่เออไม่ปะติดปะต่อไม่ต่อเนื่องอย่างนี้ดีกว่า แต่ก็ถือว่ามีคนเข้ามานะก็ไม่ได้แย่แต่แค่แบบว่า มันดูไม่ต่อเนื่องอะ มาแล้วก็เงียบเงียบแล้วเดี๋ยวก็มาใหม่คือแบบมันจะเอ๊ะๆว่าแบบ นี่เอาจริงหรือยังไงมาทำไมมาแล้วก็หายอะไรอย่างเงี้ยจะแนวๆนั้นนะคะแต่ก็นั่นแหละมันต้องใช้เวลาคุยกันไม่ได้แย่แต่แค่แบบว่า แค่ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าแบบเขามาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆก็ลองคุยกันไปนานๆดูใช้เวลาดูนะคะ อันนี้ก็แนวๆนี้ ก็โอเคจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอพักหายใจแป๊บ ก็ อันนี้แม่หมอก็ไม่ค่อยสบายนะอันนี้ก็อยากจะบอกไว้ในคลิปเลยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูในเพจเนาะบางคนว่าเฮ้แม่หมอหายไปไหนเดือนนี้หายไปไหนนะคะก็เดือนพฤษภาก็ได้หายไปนะมาอีกทีก็คือมิถุนาเลยเพราะว่าไม่ค่อยสบายอาจจะมาหายมามาหายหายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ